Coffee Bloom หอมกรุ่นกลิ่นกาแฟแท้ๆ เราคัดสรรเมล็ดกาแฟพันธุ์ดีคั่วใหม่ๆทุกสัปดาห์ เพื่อให้ได้รสชาติกาแฟสดใหม่คั่วกาแฟระดับต่างๆ อย่างมืออาชีพ เพื่อให้ได้รสชาติกาแฟเข้มข้นปานกลาง หอมกรุ่นตามความชอบของลูกค้า ด้วยสูตรการชงกาแฟที่เป็นมาตรฐาน ได้รสชาติเข้มและเสน่ห์ความหอมของกาแฟอย่างแท้จริง อาทิ เอสเปรสโซ่ บลูเมาเทน อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ มอคค่า ลาเต้ ลองได้ชิมสักครั้ง แล้วคุณจะติดใจ รับประกันความอร่อยแบบนี้ได้ที่ Coffee Bloom อยู่ถนนเทพารักษ์บริเวณปั๊มน้ำมันคาวเทคเยื้องบิ๊กซีบางพลีอำเภอบางพลี สมุทรปราการ โทร 084-649-9977 พิเศษสำหรับแฟนรายการ จะได้รับส่วนลดทันทีแก้วละ 5 บาท Coffee Bloom